สวัสดีครับ คลิปนี้พี่กิตก็อยู่ที่เซเว่นอีเลฟเว่นหาดเจ้าสำราญครับ มาตามหารถใหม่นะรถเหล็กใหม่ๆที่เซเว่นนี้จะมีอะไรขายบ้างไหมเนาะครับ อ่ะมาดูกันเลยมีอะไรบ้างเนี่ย โอ้โหเท่าที่เห็นนี่ก็มีล้อนะ ล้อมาเจเรตแล้วก็มีไข่ครับไข่มาเจเรตก็มีนะไข่สีม่วงนะ ส่องนี่จะเห็นสงสัยจะส่องกันหมดหรือเปล่านะ อยู่นี่มีอยู่ 1-2 สาขาเองนะ นี่ครับโอ้มีไข่มาเจเรตนะราคาก็ทั่วๆไปนะเหมือนที่อื่นครับ ล้อนะก็มีล้อกับไข่แล้วครับนี่นะรถแพ็คใหม่ๆนี่ยังไม่เห็นเลยเนี่ยเท่าที่เห็นอยู่นะเผื่อใครมาเที่ยวแถวนี้ก็มีเซเว่นอยู่ครับ มีล้อมีไข่อยู่นะอย่างอื่นไม่มีเลยนะ รถใหม่ๆรถแรลลี่ก็ยังไม่เห็นเอานี่มาชาแบร์นะนี่แพ็คมาชาตุ๊กตามาชานะ99 บาท โอ้รถเซอร์ไพรส์นะรถเซอร์ไพรส์ทรานส์ฟอร์เมอร์นี่ก็เคยรีวิวไปแล้วนะโอ้อย่างอื่นไม่มีอะไรเลยครับนี่ก็มีรถเหล็ก MT นะไซส์ใหญ่หน่อยนี่ก็คันละ99 บาทครับนะเท่าที่เห็นไม่มีแค่นี้นะฮะ นะครับกะจะมาหารถใหม่ๆนี่ก็โอ้โหคงต้องกลับไปนู่นแล้วครับ นี่แหละครับเท่าที่ดูก็มีแค่นี้ครับเซเว่นอีเลฟเว่นสาขาหาดเจ้าสำราญนะครับไม่มีอะไรเพิ่มแล้วครับคลิปนี้พี่กิตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ